เป็นนักแสดงหนุ่มขวัญใจแฟนๆสำหรับซีพฤกษ์ไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนท์ที่ไหนก็พร้อมทำห้างแตกเสมอค่ะ มีกองทัพแฟนคลับที่น่ารักคอย support อยู่ตลอดเวลา แต่ก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเฮียซีและนักแสดงในค่ายเองก็เคยเจอกลุ่มคนที่ทำตัวไม่น่ารักสร้างข่าวปลอม หรือเฟคนิวส์สร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงของนักแสดง รวมทั้งยังลามไปถึงคนใกล้ชิดก็มีค่ะล่าสุดค่ะเฮียซีพฤกษ์ก็ได้ออกมาพูดถึงข่าวเฟคนิวส์ต่างๆที่เกิดขึ้นและยินดีที่แฟนคลับทุกคนช่วยกันส่งเรื่องดังกล่าวเข้าเมลของค่ายดูมันดิค่ะส่วนตัวเองก็มีการพูดคุยเรื่องนี้จัดการคนกลุ่มแอนตี้แฟนตลอดเพียงแต่ไม่ได้ออกมาโพสต์หรือบอกเท่านั้นค่ะโดยได้ระบุข้อความในโพสต์ว่าทุกคนต้องมีสังคมและมีการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับผมขออย่าให้ใครที่มารู้จักผมต้องอึดอัดเลยนะจริงๆสำหรับเฟคนิวส์ทุกคนสามารถส่งทางเมลค่ายได้เลยครับค่ายกับผมคุยกันอยู่ตลอดและคุยกันว่าไม่อยากออกมาพูดอะไรเยอะครับแต่ดำเนินการเรื่องนี้อยู่ตลอดแน่นอนไม่โพสต์หน้าบ้าน Official เพราะมีผลต่ออะไรบางอย่างรบกวนทุกคนส่งข้อมูลตามช่องทางเมลกฎหมายค่ายได้เลยนะครับและผมไม่อยากให้ค่ากับคนเหล่านั้นเพราะมันคือสิ่งที่เขาต้องการให้พวกเราวุ่นวายแบบนี้ห้ามยังไงสุดท้ายมันก็อยู่ที่จิตสำนึกของตัวบุคคลครับขอบคุณทุกคนที่รักและเป็นห่วงเสมอครับ Love you ส่วนทางค่ายดูมันดิต้นสังกัดของซีก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องความคืบหน้าการติดตามผู้มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมและพยายามทำลายภาพลักษณ์ศิลปินค่ะงานนี้ก็เชื่อว่าทางค่ายก็คงมีการเก็บหลักฐานแบบเงียบๆมาตลอดค่ะเมื่อถึงเวลาเปิดเผยความจริงงานนี้คิดว่าไม่ปล่อยผ่านแน่นอนค่ะทางช่อง DN2 Party ก็ขอส่งกำลังใจให้กับเฮียซีพฤกษ์อีกแรงนะคะชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2 Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ